Tea Leaves ใบชา ต้นชาและใบชาเราสามารถที่จะเรียนรู้วิธีการทำได้จากคุณแคโรไลน์ โดยเงื่อนไขคือเราจะต้องมีหัวใจ 2 ดวงกับคุณแคโรไลน์ก่อน วิธีการง่ายๆก็คือรับ quest ของคุณแคโรไลน์แล้วก็ทำให้สำเร็จ หรือผูกมิตรกับคุณแคโรไลน์ด้วยของที่เธอชอบ จากนั้นเมื่อเรามีหัวใจ 2 ดวงกับคุณแคโรไลน์แล้ว ประตูที่อยู่ข้างห้องครัวก็จะปลดล็อก เมื่อเราเข้าไปก็จะเจอกับคุณแคโรไลน์ที่กำลังจิบชาอย่างสบายใจอยู่ ตรงนี้จะมีคำถามนิดหน่อย ตอบอะไรก็ได้ไม่มีผลต่อความสัมพันธ์ และคุณแคโรไลน์ก็จะบรรยายถึงความผ่อนคลาย และความสบายใจที่ได้จิบชาในห้องนี้ แล้วเราก็จะได้รับใบชามาหนึ่งใบ ในเช้าวันถัดมาเราก็จะได้รับจดหมายจากคุณแคโรไลน์เป็นวิธีการทำต้นชาอ่อน วัตถุดิบที่ใช้ก็จะเป็น vine seed fiber แล้วก็ wood โดยต้นอ่อนของชาไม่จำเป็นที่จะต้องรดน้ำ สามารถปลูกได้ทั้งในโรงเรือน นอกโรงเรือน ใช้เป็นรั้วกั้นสัตว์ได้ แล้วก็ปลูกในกระถางในบ้าน กระถางที่คุณยายสอน ต้นชาใช้เวลา 20 วันในการเจริญเติบโตเต็มที่ และให้ผลผลิตในอาทิตย์สุดท้ายของแต่ละฤดู เก็บใบชาได้ทุกวันใน 1 อาทิตย์ ยกเว้นต้นชาที่ปลูกนอกอาคารจะไม่สามารถที่จะเก็บผลผลิตได้ในฤดูหนาว จากนั้นเมื่อได้ใบชามาแล้วก็ให้นำมาใส่ในถังหมักก็จะได้เป็น green tea ถ้านำมาใส่ในถังดองก็จะได้เป็นใบชาดอง ทุกส่วนที่เกี่ยวกับต้นชาสามารถนำมาขายได้ไม่ว่าจะเป็นใบชาต้นอ่อนชา ใบชาดอง น้ำชาเขียว ราคาตามนี้เลยนะ ต้นชาอ่อน 500G เชียว ใบชาและน้ำชาสามารถที่จะนำมาทำเป็นเสื้อได้ แล้วก็นำมาทำเป็นสีย้อมได้ สีเขียวนั่นเอง และคุณสมบัติของน้ำชาหรือ green tea นั่นก็คือเพิ่ม max energy 30 หน่วย แล้วก็เพิ่ม energy 13 หน่วย เป็นของโปรดของคุณลูอิส และก็คุณแคโรไลน์ด้วย